กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ ความเข้าใจผิดในเรื่องพระเครื่อง ของคนตื่นธรรมทั้งหลาย ที่เข้าใจผิดกันเยอะในปัจจุบัน ความหมายของคำว่าพระเครื่องในปัจจุบัน หมายถึงวัตถุรูปพระพุทธเจ้า หรือพระเกจิอาจารย์ ที่มีขนาดเล็กสำหรับเอาไว้พกพาติดตัว พระเครื่องแบ่งออกเป็นสองแบบ หนึ่ง พระกรุในสมัยโบราณ พระเครื่องรูปแบบนี้เรียกว่าพระพิมพ์ พระพิมพ์เป็นพระที่สร้างขึ้น เพื่อบรรจุไว้ในสถานที่ต่างๆ มีเจตนาเพื่อสืบทอดพระศาสนา โดยหวังว่าเมื่อการเวลาผ่านไปยาวนาน ผู้คนที่พบพระพิมพ์เหล่านี้ จะทำการศึกษาประวัติ ทำให้รู้ถึงการมีอยู่ของพระพุทธเจ้า สอง พระเครื่องในปัจจุบัน พระเครื่องรูปแบบนี้เป็นเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่ง ที่สร้างเป็นรูปพระพุทธเจ้าหรือพระเกจิอาจารย์ ตามประวัติการสร้างพระเครื่องรูปแบบนี้ มีเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงที่มีสภาวะสงครามเกิดขึ้น ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เพื่อแจกจ่ายทหารนักรบและพลเรือน ที่เป็นสามัญชนของกรุงศรีอยุธยาทุกคนในยามนั้น เพราะต้องสู้รบกับข้าศึกที่มาตีเมือง ทำให้ต้องมีความปลอดภัยจากศาสตราวุธทั้งปวง พระเครื่องที่ว่านั้นคือพระกริ่งคลองตะเคียน พระกริ่งคลองตะเคียนมีการลงอักขระยันต์ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันเป็นส่วนใหญ่ นับเป็นการสร้างพระครั้งแรก ที่เป็นการรวมพลังของพระพุทธคุณ เข้ากับพลังไสยคุณ เช่นเดียวกับการสร้างพระกริ่ง ที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์หรือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ลักษณะการสร้างพระเครื่องในปัจจุบัน แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งที่ระลึกในการทำบุญ เป็นกุศโลบายที่ทำให้เรานึกถึงเรื่องที่ทำความดี เป็นสิ่งเตือนใจให้เหนี่ยวรั้งให้คิดก่อนจะกระทำชั่ว การสร้างพระเครื่องลักษณะนี้ จะสร้างขึ้นตามวาระต่างๆไม่ได้สร้างขึ้นทุกปี เหมือนที่ในสมัยโบราณสร้างขึ้น เช่นพิธีการสร้างพระเครื่องวัดปราสาทบุญญาวาสที่สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ ช่วยกันบูรณะวัดที่ถูกไฟไหม้ พิธีการสร้างพระเครื่อง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ที่สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่ระลึกกับญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญสร้างพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม สอง สร้างขึ้นในรูปแบบเชิงพาณิชย์ เป็นการสร้างพระเครื่องที่เหมือนกับร้านทอง ที่นำพระเครื่องที่สร้างขึ้นไปให้ปลุกเสก เหมือนที่เราเห็นจี้ทองคำรูปพระเครื่อง ในตู้ร้านทอง จี้ทองคำเหล่านั้นถูกปลุกเสกในลักษณะนี้ โดยทางร้านทองหรือผู้สร้างขึ้น ได้ถวายปัจจัยทำบุญให้กับวัด เพื่อให้นำไปทำสิ่งใดๆที่ทางวัดประสงค์ไว้ เช่นสร้างอุโบสถ สร้างวิหาร สร้างพระพุทธรูป ร้านทองหรือผู้สร้างจะให้พระเกจิอาจารย์ ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ เปรียบเหมือนการบูชาพระเครื่อง ในรูปแบบการเหมาไปทั้งหมดนั่นเอง ปัจจุบันการบูชาและสะสมพระเครื่อง ถูกคนบางกลุ่มที่มีอคติและมิจฉาทิฐิทำให้เข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องงมงายเพียงอย่างเดียว ไม่ได้มองถึงเรื่องเศรษฐกิจทางวัฒนธรรม โดยปราศจากความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะในกลุ่มคนที่บูชาและสะสมพระเครื่อง จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักคือ กลุ่มสะสมพระเครื่องเป็นของที่ระลึก กลุ่มคนที่เก็บไว้เพื่อนึกถึงครูบาอาจารย์ กลุ่มคนที่บูชามาเพื่อปล่อยต่อ หนึ่ง คนที่สะสมพระเครื่องเป็นของที่ระลึก การเช่าบูชาพระเครื่องรูปแบบนี้ เป็นการสะสมพระเครื่อง ที่เหมือนกับการสะสมของที่ระลึกทั่วไป เปรียบเหมือนการสะสมเหรียญหรือสแตมป์ที่มีการขึ้นลงของราคาตามสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับความนิยมและความหายากในช่วงนั้น เช่นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้า ในช่วงที่พระองค์ท่านสิ้นพระชนชีพลง ทำให้เหรียญที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าในรูปแบบต่างๆ มีราคาสูงขึ้นในตลาดของนักสะสม เพราะคนต้องการเก็บไว้เป็นของที่ระลึกมีจำนวนมาก คนอยู่ในกลุ่มนี้จะมีลูกค้าประจำ เพราะสินค้าส่วนใหญ่เป็นของหายาก สอง คนที่เก็บไว้เพื่อนึกถึงครูบาอาจารย์ การเช่าบูชาพระเครื่องรูปแบบนี้ จะเลือกเก็บเฉพาะที่สร้างขึ้น โดยครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพเท่านั้น เหมือนของที่ระลึกจากดารานักแสดง ที่แจกหรือขายให้แฟนคลับในงาน ที่จัดขึ้นตามอีเวนต์หรือวาระต่างๆ ทำให้มีคนแสวงหาเพื่อสะสม ราคาในตลาดจะสูงขึ้นหรือต่ำลง ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของลูกศิษย์ที่อยากมีเก็บไว้ เพราะของบางอย่างไม่ได้มีในหนังสือพระเครื่อง เนื่องจากสร้างจำนวนน้อย มีการแจกให้ลูกศิษย์ตามจำนวน ทำให้คนที่รู้ว่ามีการสร้างมีจำนวนน้อย ส่งผลให้ราคาไม่แน่นอนในตลาด บางร้านก็รับเช่าบางร้านก็ไม่รับเช่า เริ่มตั้งแต่ไม่มีราคาถึงราคาแพงมาก คนอยู่ในกลุ่มนี้จะมีลูกค้าประจำ เพราะสินค้าส่วนใหญ่เป็นของเฉพาะกลุ่ม สาม กลุ่มคนที่บูชามาเพื่อปล่อยต่อ การเช่าบูชาพระเครื่องรูปแบบนี้ จะเลือกบูชาเฉพาะพระเครื่องที่มีกระแส เพื่อนำมาปล่อยต่อให้คนที่กำลังต้องการตามกระแส เหมือนการขายของตามงานเทศกาล ช่วงไหนกระแสอะไรมาก็หาสินค้าอันนั้นมาขาย คนอยู่ในกลุ่มนี้จะไม่มีลูกค้าประจำ เพราะสินค้าส่วนใหญ่มาตามกระแสเท่านั้น การกล่าวว่าคนขายพระเครื่องเสียผลประโยชน์ จึงออกมาต่อต้านใส่ความและใส่ร้าย เป็นการสำคัญผิดและเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เพราะลูกค้าของคนที่มีอาชีพขายพระเครื่อง เป็นลูกค้าในรูปแบบเฉพาะกลุ่ม สินค้าเป็นรูปแบบเฉพาะทางตามความต้องการ การกระทำของคนตื่นธรรม ไม่ได้ส่งผลกระทบในตลาดพระเครื่องแต่อย่างใด อีกทั้งปัจจุบันตลาดพระเครื่องในประเทศไทย มีการพัฒนาไปมากแล้ว การเช่าบูชาพระเครื่องในปัจจุบัน กลุ่มลูกค้าเป็นชาวต่างชาติจำนวนมาก กำลังซื้อหลักเป็นคนประเทศจีน กลุ่มลูกค้าที่บูชาพระเครื่องที่มีราคาแพง คนที่บูชาและสะสมพระเครื่องประเภทนี้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีฐานะร่ำรวย จะเช่าบูชาในรูปแบบนักสะสมของเก่าของโบราณ เก็บพระเครื่องในรูปแบบการลงทุนของเก่า เพราะของโบราณมีคุณค่ามีราคาในตัวเอง เหมือนวัตถุโบราณที่ซื้อขายกันในตลาด คนที่เช่าบูชาพระเครื่องในปัจจุบัน เป็นคนที่เห็นตลาดด้านนี้เติบโตขึ้น จึงได้เข้ามาประกอบอาชีพในด้านนี้ เหมือนกับการขายของฝากประจำจังหวัด ส่วนใหญ่มีการศึกษาและหาความรู้ ทำการปล่อยบูชารูปแบบออนไลน์ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความรู้เสียส่วนมาก ไม่มีใครเขามาอ้อนวอนร้องขอพระเครื่อง ให้ตัวเองได้ในสิ่งนั้น ทำสำเร็จในสิ่งนี้ เหมือนดังที่คนตื่นธรรมทั้งหลายกล่าวอ้างกัน การที่กล่าวอ้างว่าคนขายพระเครื่องสูญเสียผลประโยชน์ ช่วงนี้ปล่อยเช่าบูชาพระเครื่องได้น้อย รายได้หายไปเยอะ จึงได้ออกมาตอบโต้คนตื่นธรรม บุคคลเหล่านี้ขาดความรู้ในสถานการณ์ปัจจุบัน จึงไม่รู้ถึงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย พระเครื่องเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยไม่มีก็ได้ ของกินเป็นสินค้าจำเป็นไม่มีกินไม่ได้ ปัจจุบันคนขายของกินยังบ่นว่าขายของไม่ดี สินค้าฟุ่มเฟือยเช่นพระเครื่องไม่มีทางขายดีแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากสถานการณ์ สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบัน ไม่ใช่เกิดจากคนตื่นธรรมทั้งหลาย ดังนั้นการที่มีข้อมูลไม่ครบ ไม่ศึกษาเพิ่มเติมทำให้ไม่รู้เรื่องจริง เชื่ออะไรโดยง่ายผิดหลักธรรมอย่าเชื่อสิบประการ เอาความคิดที่เชื่อว่าเห็นว่ามาวิเคราะห์ ทำให้เป็นการนำไปขยายความแบบผิดๆ เป็นที่น่าตลกขบขันของคนที่รู้จริง เปรียบเหมือนคนตาบอดคำช้าง เพราะเห็นเพียงแค่ส่วนเดียวก็เข้าใจว่ารู้ทั้งหมด สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดที่คนเหล่านี้ ได้กระทำขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะขาดความรู้ความเข้าใจ มีมุมมองที่ไม่ครบในทุกมิติคือ การด้อยค่าวัฒนธรรมไทย อาจส่งผลให้เกิดการทำลายวัฒนธรรม และอาจลุกลามไปถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่เป็นรูปแบบความเชื่อโบราณของวัฒนธรรมไทย ที่เป็นความเชื่อสืบต่อกันมาจนกลายเป็นวัฒนธรรม สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้เข้ามาในประเทศไทย การที่คนต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อคนไทย เช่นพระพรหมเอราวัณที่มีความเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร อาจต้องหายไปจากจุดท่องเที่ยวของคนต่างชาติ นักท่องเที่ยวอาจไม่ได้เชื่อถือเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่สนใจเป็นเรื่องวัฒนธรรมของคนไทย เช่นความเชื่อล็อกกุญแจคู่รักของเกาหลี จะมีกี่คนที่เชื่อว่าแค่ล็อกกุญแจคู่รัก จะทำให้สมหวังในเรื่องความรัก แต่ความเชื่อเหล่านี้สามารถสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้ ความเชื่อที่กลายเป็นวัฒนธรรมของไทยก็เช่นกัน ทำไมต้องไปด้อยค่าว่าเป็นเรื่องงมงาย สุ่มเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ เพียงเพราะการมีมุมมองด้านเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องที่ใกล้เคียง เพื่อให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่น เรื่องการสักยันต์ลายไทยโบราณ ที่มีความเชื่อว่ามีพุทธคุณมหาอุด คงกระพัน เสริมดวง ที่ก่อนหน้านี้มีคนออกมาต่อต้านว่าเป็นสิ่งงมงาย ทำให้คนที่สักยันต์ลายไทยโบราณ ถูกคนอื่นมองดูเป็นคนโง่ หลงเชื่อเรื่องงมงาย จนกลายเป็นกระแสต่อต้านขึ้นมา ต่อมามีผู้ออกมาติติงเพื่อให้สติ ให้คนผู้นั้นมีความรู้เพิ่มขึ้น คนผู้นั้นจึงได้เลิกกระทำสิ่งนี้ไป สิ่งที่ผู้ออกมาติติงได้แสดงไว้คือ เป็นคนรุ่นใหม่ต้องฉลาด ต้องมองในทุกมิติให้รอบด้าน ความเชื่อสืบที่ต่อกันมา เราคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย เราไม่เชื่อไม่สนใจก็เป็นเรื่องของเรา ความเชื่อที่สืบต่อกันมา ในอีกมิติหนึ่ง มันคือวัฒนธรรมโบราณ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประเภทหนึ่ง ที่มีมูลค่าและสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้ วัฒนธรรมไม่สามารถสร้างขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ต้องใช้เวลาสะสมจนกลายเป็นวัฒนธรรม เราไปด้อยค่าสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมให้เสียหาย ทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร มีประโยชน์ยังไง สรุปการกระทำของเราแบบนี้ เป็นคนที่ฉลาดหรือคนเขลา จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ